ส่วนปทปรมะเนี่ยนะฮะ โอ้โหไม่รู้ว่าเขาจะมานั่งฟังอย่างนี้ได้หรือเปล่านะฮะ จะทนฟังต่อการเรียนรู้เรื่องอริยสัจได้หรือเปล่ายากมากคุณโยมกลุ่มเหล่านี้ แค่บอกว่านั่งสมาธิภาวนาเนี่ยไปแล้วนะฮะก็ไม่อยากจะอยู่ไม่อยากจะสู้ไม่อยากจะทนฟัง อยากจะเอาอะไรที่มันปึ๊ดเดียวนะมีไหมแบบนี้ว่างั้นนะนั่นนะ นะคือหาเหตุผลให้ตัวเองจนกระทั่งไม่ปฏิบัติ ฉลาดในการหาเหตุผล จนกระทั่งไม่ปฏิบัติ เนี่ย ก็เลยพลาดโอกาสไปสุดท้าย ก็ตกอยู่ในกลุ่มของ ผู้มืด คือปะทะปรมะพวกนี้ นะ ไม่มีโอกาสเลยเพราะไม่สามารถที่จะทนต่อการที่จะฟัง เรื่องของอริยสัจได้ และไม่ทนไม่เพียรไม่ศรัทธามากพอที่จะสู้ในการที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์ ไม่สู้ คุณโยม มีแต่ตัณหาคือความอยาก อยากจะได้อยากจะรู้อยากจะบรรลุ นะซึ่งปฏิปทาแห่งความหลุดพ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันไม่ได้บรรลุด้วยตัณหา แต่บรรลุด้วยสติปัญญาด้วยความภาคเพียรอย่างถูกต้องและ บริสุทธิ์ นะฮะ เพราะฉะนั้นปทปรมะเขาจะเอาตัณหาออกหน้าเลยนะฮะบัง ปิดหมดทุกทวาร ไม่รู้เรื่องอะไรนะฮะ นะเห็นผิดเป็นชอบเห็นชอบเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดเห็นผิดเป็นถูกอยู่อย่างนั้นแหละนะฮะกลับไปกลับมาสุดท้ายหาเหตุผล จนตัวเอง ถอยห่างออกจากพระสัทธรรม ถอยห่างออกจากการลงมือปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา ถอยห่างออกจากการที่จะโยนิโสมนสิการ อย่างถูกต้องแยบคายนะฮะ นะ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายนะฮะในยุคปัจจุบันเป็นยุคแห่ง เนยยบุคคล นะที่เราจะต้องขวนขวายเป็นอย่างมาก อดทนภาคเพียรเป็นอย่างมากพยายามเป็นอย่างมาก นะฮะ ฉะนั้นการทำหมวดกาย นะที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องลมหายใจเข้าหายใจออก จึงเป็นหน้าที่ ที่ทุกคน ปฏิเสธไม่ได้ นะฮะ เราจะเรียนรู้ลมหายใจก็ดี หรือหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะก็ดีนะ เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเป็นอุบายที่จะฝึกฝน อบรมอินทรีย์ทั้งห้าให้มีกำลัง เป็นลำดับเป็นลำดับเป็นลำดับไป เหมือนกับแม่โคตัวฉลาดที่เขาจะต้องลงไปสู่ ภาคพื้นที่มีหญ้าเขียวอยู่เบื้องล่าง โดยไต่ลำดับลงจากที่ลาดชันของภูเขาลงไปเรื่อยๆ นะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถอยหน้าถอยหลัง จนกระทั่งไปถึงเป้าหมายคือภาคพื้นหญ้าสีเขียวสดตรงนั้น